หวัดดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ทำลาบไข่นะคะ เป็นเมนูสิ้นเดือนอีกแล้วลาวเตย <laughs> รู้สึกว่าพอสิ้นเดือนละไข่ทุกทีนะเธอน่าใจไรหรอก มันคือว่าสิ้นเดือนเงินเดือนก็มันรอยร้อนะเธอน่ารอรับเงินเดือนต่อไปยินดีต้อนรับเดือนต่อไปนะคะไข่อีกแล้ว นี่ก็พาดูบรรยากาศเธอวันนั้นฉันไปนอนแล ว่าเธอแน่ฟ้าดวงจันทร์จะเต็มดวงเธอจะท้ายมาให้เธอแล้วอะ ว่าสดใสนัดนอนเลยโอ้สดชื่นเธอ นอนบนดินเธอ <laughs> แค่ชายเล่โอ้เลยนี่ก็มาเห็นดอกไม้ตรงไหนก็ท้ายตรงนั้นนะเธอนะ โอ้ยตอนนี้เคลียร์เจอไม่ได้เจอตรงไหนเห็นว่าสวยก็ท้ายเอาภาพชักภาพเลยเธออืมมันเนี่ยนี่คือหน้าที่เราหลังจากนั้นเธอคืนนั้นเออจะเล่าว่าฉันนอนแลนะเขาเขาไปตกมึกเธอเขาไปตกมึกนี่ก็เห็นคืนนี้ดีนะเธอนะก็ตกมึกแสงเขียวๆนั่นตกมึกเลยเธอเลยกลับมาที่เอ่อโกนินเยอะๆตรงนี้นะที่น้ำตกเธอป่าเธอเที่ยวไล่แห้งยีดเลยเหนื่อยเธอ <laughs> ให้เธอนั่นแหละบรรยากาศโรยๆเธออะไรไม่ใช่โรยๆมันกินไม่ได้เธอ <laughs> บรรยากาศดีๆฟินนะเธอนะเนี่ยนี่ข้างๆนี่ก็เป็นป่ายางเลยเธอหนังทีนี่ก็มันดีสิ่งหนึ่งมันนี่ชิงชานึกถึงอดีตตอนเอียดเอียดนะจ๊ะนี่นี่นี่ไว้นี่ก็มันเลื่อนหน่อยเลยเธอนี่ก็แล่ป่ายางเลยแต่ก่อนก็ตัดยางไม่ได้หยุดตอนนี้ก็นั่งแล่ป่ายางให้เพื่อนก็ตัดเลยเธอเราไม่ตัดแล้วเหนื่อยตอนนี้กลมๆเงยเกยซะว่าแคทเอวเธอไม่ตัดเลยยางงั้น <laughs> เท่าแต่แล่ต้นยางให้เพื่อนก็ตัดเลยเธอ อืมนี่โรงน้ำเธอเห็นหรือยังโรงน้ำอืมเย็นสบายเธอรับมาแล้วก็ทำกับข้าวเลยทำกับข้าวกินกันแล้วก็ต้องหั่นผักก่อนเลยเธอล้างผักอะไรเสร็จเรียบร้อยนี่เตรียมเครื่องที่จะทำลาบไข่เธอเมนูไข่นี่ขึ้นชื่อสำหรับฉันเลยปอกเพื่อก็สิ้นกินแก่ๆสิ้นเดือนเนี่ยอืม สิ้นชื่อเลยนั่นได้รับชื่อดีเด่นเลยเธอ คือลาบไก่นี่ลาบค่อยลาบค่อยเธอนี่ตอนนี้ลาบค่อยจะมีโชคมีลาบก็ตอนนี้แหละได้กินไข่ไม่ได้หยุดก็ดีนะยังเป็นโปรตีนอยู่ร่างกายต้องการโปรตีนอยู่เธอ นั่นแหละนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะหั่นผักชีหั่นผักชีฝรั่งหั่นผักชีไทยเรียบร้อยแล้วก็หั่นแล้วก็ผ่าลูกมะนาวได้สามสี่ลูกแล้วก็พริกเอ่อเชือน พริกเออเสร็จแล้วก็ผ้าค่อยเถอะผ้าค่อยแล้วนี่กำลังเตรียมที่จะทำลาบแล้วเถอะนี่ไข่ก็ต้มเรียบร้อยแล้วก็ป้ายเป็นตามส่วนที่เราชอบแล้วแล้วก็ใส่น้ำปลานี่สำหรับอ่า ส่วนผสมที่จะทำลาบแล้วก็ข้าวคั่วเถอะข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นเถอะแล้วก็ผงนัวเถอะใส่เกลือสักขีดใส่น้ำตาลทรายสักขีดแล้วก็บีบโอ้ ใส่ผงชูรสเข้าไปแล้วก็บีบส้มนาวบีบส้มนาวตามที่ชอบแล้วให้มันมีเปรี้ยวเค็ม หวานเผ็ดเออสามสี่รสก็ใส่ไปเครื่องที่เลยเดี๋ยวนี้ใส่ไปตั้งดีปลีตั้งผักชีฝรั่งตั้งหอมถือใส่แล้วก็กุเลกุเลให้เข้ากันเลยกวนกวนบ้านเราก็กวนกวนให้เข้ากันเลยถือแล้วก็ให้ให้น้ำตาลทรายมันเหลวแล้วก็น้ำตาลเอ่อส้มแล้วก็น้ำมันออกแล้วก็กุเลกุเลใส่ไข่เข้าไปอย่ากวนมากถือที่ฉันไม่กวนมากเพราะไข่แดงมันจะหลุดจากกันนะเธอ <laughs> เพื่อต้องการความสวยและกินอร่อยด้วยเธอตักใส่จานเลยเธอมามากินข้าวด้วยกันน้ำลายย้อยลาวเลยเธอมามามาวันนี้ซ้ำเซจานลาวเธอมามาอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเธอจะจะเป็นคนพิเศษสำหรับฉันล่ะเธอนั้นอย่าลืมล่ะกดติดตามนะสวบบายบายเว้ย